โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้งานโปรแกรมของ เอส เอ็ม ที กันนะทุกคน ก็ในส่วนของวันนี้จะเป็นสอนใช้เรื่องของเป็นพวกบอทต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ภายในบอทนะครับ ทั้งทั้งหมดเลยนะ ก็คืออันนี้เป็น skill หมานะทุกคน อ่ะ เดี๋ยว skill หมาให้ดูก่อนนะครับ ต้องมีก่อนหนึ่ง skill นะ แล้วก็ใช้ได้บางเซิร์ฟนะครับ เอ่อ อันนี้เขาจะแถมมาให้ก็คือหนึ่ง skill นะครับ ก็คือพวกเก็บของเนาะ ก็จะใช้ได้เลยเห็นปะเปลี่ยนละ พวก skill เก็บของก็จะใช้ได้เห็นปะประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็มาส่วนของตอนนี้มีฟังก์ชันต่างๆนะครับ พวกเรื่องเติมอาหารหมาวิธีใช้งานก็อยู่ตรงนี้นะ ก็คือเอาอาหารหมาที่เราต้องเติมเนี่ยเอาไว้ช่องแรกนะครับ ช่องแรกสุดแล้วก็เอาหมาไว้ช่อง D อ่ะ หมาต้องไว้ช่องนี้เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ในส่วนของการบอทจะมีจะมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ โหมดแรกนะครับทุกคนก็คือลากนะ ลาก ลากคือยังไงนะครับ สมมุติเราจะเริ่มต้นจะลากจากจุดนี้ไปจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้จุดแรกนะครับ จะให้อ่ะแล้วกด stop นะ สมมุติเราจะเอาจุดเดียวนะครับ จุดเดียว กด stop แล้วเปลี่ยน list view กันด้วยนะครับ หลายๆคนคือเอาเป็นแบบไอเนี้ย position เดียวเลยแบบ loop เดียวแล้วก็แบบยาวๆ อันนั้นอย่านะ ไม่งั้นมันไม่เช็ค buff บ่อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมน่าจะแก้แล้วล่ะของส่วนออนน่าจะแก้แล้วส่วนนั้น เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาชอบใช้แบบว่า มึง loop เดียว <laughs> loop เดียวเลยอ่ะอ่ะไปจำจากที่อื่นมานะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนะนำให้เป็นหลาย ๆ จุดนะครับ ทุกคนหลาย ๆ จุดเนาะอ่ะเราก็เคลียร์ไปก่อนนะครับจุดแรกสมมติเราจะลากตรงจุดนี้นะครับ ลากจุดนี้ แล้วก็เข้าหาปาร์ตี้เนาะอันนี้หมายถึงอันนี้เป็นปาร์ตี้นะครับ ก็เซตให้วนสักทีนึงแล้วค่อยอยู่ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมาหยุดที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เราหยุดนะครับ stop ไปแล้วนะ ต่อไปเป็นจุดที่สองเราก็วิ่งไปก่อนนะครับ วิ่งไปก่อน สมมติเป็นตรงนี้เนาะก็จะกด record นะครับ แล้วก็วิ่ง อ่ะ มันก็จะจำลายวิ่งเราไว้นะครับ พยายามอย่าแบบอย่าอย่าคลิกบ่อยนะครับ ก็หมุนตรงนี้ แล้วหยุดตรงนี้ มันก็จะเข้ามาตรงตี้ อ่ะ มันจะออกมาเป็นแบบไหนใช่ไหม เดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ เมื่อกี้เซตไว้ทั้งหมดสอง loop นะทุกคน แล้วก็จะติ๊ก get เอ ดี อาร์ นะครับผม แล้วก็ตั้งไว้ อันนี้ S กับ B คือ buff กับตีนะครับ ตั้งไว้สักแปดนะ สมมติมันมีแปดตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยเราก็ก็คือมันจะตีแบบแปดตัวแล้วก็จะเลิกตีอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ติ๊กเงิน สมมุติเก็บของด้วยนะครับ ก็ใส่ใส่ไปเลยนะครับประมาณนี้นะ แล้วกด active ไปเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็จะวิ่งลากละ สมมตินี่คือการลากนะ วิ่ง อ่ะ จากลายวิ่งที่เราเซตเอาไว้เลยนะครับ ตรงจุดนี้ ปึ๊บ อ่ะ วนก่อน อ่า แล้วก็จะหยุดตรงไหน หยุดตรงในตี้ที่เราเซตเอาไว้นะครับ ก็จะตีทีนี้ ประมาณนี้นะครับผม การ set loop ลากตีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอมันตีก่อนแล้วว่าจะไป loop ที่สองไหมนะ ผมเลือกกล่องด้วยนะครับ สมมติผมใช้เป็นเคซี่แล้วกันนะครับ บั๊กต่างๆ ตอนนี้เริ่มแก้ไปเยอะแล้วนะ เยอะเป็นแก้ไปเยอะเลยแหละตอนนี้ เออแล้วก็ราคานะครับคนราคาตอนนี้ผมปรับแล้วนะ ก็คือ เจ็ด วัน ร้อยห้าสิบ สิบห้า วัน สองร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่ง เดือนเนี่ยเป็น ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ราคาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะตีไปก่อนนะ ผมผมตั้งไว้ แปด แล้วก็จะตีจนกว่าแบบว่าจะไม่มีมอนใน area นี้เลยประมาณนั้นนะ อ่ะเหลือเหลือแค่สองแล้วกัน เหลือแค่สองแล้วกัน อ่ะโอเคจบละ ถ้าเหลือแค่สองก็จะจบ loop เลย แล้วก็จะไป loop ถัดไป อ่านี่คือ loop ที่สอง ตีนาน อยากให้ตีนานหรือตีแบบแป๊บเดียวแล้วไปลากต่อเนี่ย ก็ก็ตั้งตั้งเอานะทุกคน ก็กะกะเอาว่าสมควรจะใช้ประมาณไหนนะครับ แบบว่าชอบแบบชอบแบบประมาณไหนก็ตั้งตั้งกันเอาดูนะครับเรื่อง set S กับ B เนี่ย ก็มันอยู่ที่เราอ่ะ อยู่ที่เราจะใช้แบบไหนนะครับ บางที่เราปิดไวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะในส่วนของนี้จบไปก่อนนะกับการลากวิ่งนะครับ ทุกคนแล้วก็จะกด Active ออกก่อนนะครับ Active ออกก่อนแล้วก็ให้มันนิ่งๆ แล้วก็เอา get เอ ดี อาร์ ออกแล้วก็จะวิ่งได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของถัดไปก็คือตีอยู่ในตี้นะครับ ถ้าเราตีอยู่ในตี้เนี่ยเอ่อตีอยู่ในตี้ก็คือตีอยู่กับที่แบบอยู่กับที่เลยนะ จะไม่ไปไหนเลยกด get เอ ดี อาร์ แล้วกด start ไปเลยนะครับ จะไม่ไปไหนเลยจะอยู่ที่เดิมนะครับ ในส่วนนี้เห็นปะจะจะวิ่งไม่ได้ด้วยก็คือล็อกขาไว้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนที่สองนะ การตีแบบระบบที่สองคือแบบนี้เนาะ อ่า อันนี้คือระบบที่สองของการตี อ่ะ ถ้าเราแบบหยุดแล้วก็กด stop แค่นั้นเอง เอา get เอ ดี อาร์ ออกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะวิ่งได้ ส่วนที่สามตีแบบว่าตีไปเรื่อยนะครับ ตีไปเรื่อยนะ กด get เอ ดี อาร์ ปุ๊บแล้วกด area ด้วยนะครับ กด area ปุ๊บเราก็กำหนดระยะ ตอนนี้เป็นระยะ แปด ระยะ แปด ประมาณไหนก็กะกะกันเอาเองแล้วกันนะ กะกะเอานะครับผม ผมไม่อยากทำให้แบบมันยุ่งยากอะไรมากมายขนาดนั้นก็เลยเอ่อดูเอาที่จำนวนมอนแล้วกันว่าจะแสดงเท่าไหนในตอนที่เราเปิดนะ area ก็คือ เหมือนเราสร้างวงกลมอ่ะ จากจุดที่เราสตาร์ทก็คือ สมมุติเราติ๊กคำว่า area อยู่จุดนี้มันก็จะบันทึกจุดเป็นจุดนี้เห็นไหม x y z มันก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นจุดที่เราที่เรายืนอยู่นะครับ แล้วกด start นะครับ เนี่ยเห็นไหม area ที่มันโชว์มอนก็คือ แปด ตัวในระยะ สิบสี่ มอนของเราเนี่ยจะมี แปด ตัว ก็ แปด ตัวประมาณไหนก็นับจากจุดอะประมาณวงกลมนิดนึงอะเออประมาณนั้นนะอ่ะเหลือ สี่ ตัวเดียวเห็นไหมพอมันเหลือ ศูนย์ ตัวเนี่ย มันก็จะกลับไปยืนที่จุดเดิมนะครับ ซึ่งจะรอมอนเกิด ประมาณแบบว่าเคลียร์เป็นเคลียร์เป็นเคลียร์เป็นวงที่เราอยู่อ่ะเออประมาณนั้นนะมันก็จะเคลียร์มอนไปนะครับ ก็เก็บอะไรเหมือนเดิมเนาะลองลองสังเกตดูลองลองเล่นกันดูนะครับ ผมก็อธิบายไม่เก่งหรอกนะครับ จะพยายามที่อธิบาย <laughs> พยายามอธิบายที่จะเป็นไปได้เห็นไหมกับจุดมาที่เราอยู่ ก็คือตรงที่เราติ๊กจุด area ไว้ ทีนี้มอนเกิดปุ๊บอ่ะมันก็จะขยับออกไปตีอะไรเงี้ย แล้วก็กลับจุด อ่าอันนี้ยังมีจุดยังมีมอนอยู่ก็ออกไปตีประมาณนี้ ในส่วนของ area นะครับผม อาจจะมีติ๊กเยอะหน่อยนะ ก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงขอโทษด้วยนะ ผมพยายามที่จะแบบว่าปรับ logic ของโปรแกรมใหม่ไปเยอะเลยในส่วนของตรงเป็น Ran All นี่นะ ของเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยเหี้ยกว่านี้เยอะเลยผมบอกเลย ก่อนหน้านี้คือผมไม่ได้เก่งเลยนะครับ ผม มานั่งทำไปเรื่อยของผมอะ <coughs> นะครับแก้พยายามแก้ bug อยู่นะครับทุกคนก็คุณภาพตามราคานะครับผมใครชอบใครแบบว่าเออผมทำราคาแบบนี้ตอนนี้นะ คือผมอยากให้มี space ในการที่เราจะมีกำไรกันบ้างนะครับนะตอนแรกผมอาจจะทำทำให้ราคาสูงไว้เพื่อที่จะแบบว่าคัดคนใช้นะครับ คนที่มาบอทก็แบบอะไรนะ จะได้แบบมั่นใจเลยว่ากูได้บอทแน่ๆเพราะว่าราคาสูงอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่สนอะไรเหมือนกันแล้วนะ ผมก็แบบเออ เพราะฉะนั้นแล้ว เอาราคาต่ำไปเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้มี space ในการที่แบบว่าตอนนี้มันก็มีบอทหลายอย่างใช่ไหมเออ ก็จะได้มี space ภายในเจ็ดวัน สมมติเจ็ดวันร้อยห้าสิบภายในเจ็ดวันนี้อาจจะแบบได้มากกว่าร้อยห้าสิบก็ก็อยู่ตัวแล้ว บางคนเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคมากขึ้นเนาะผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะวันนี้ <laughs> นะประมาณนี้อ่ะในนี้อันนี้เป็นส่วนของ area นะครับอ่ะจบไปนะครับ ส่วนของ area ทีนี้เดี๋ยวเรากด stop ก่อนหยุดหยุดยังวันนี้อ๋อปิดเนี่ยกด stop ก่อนนะครับเอา area ออกแล้วก็เอา get เอ ดี อาร์ ออกอ่ะทีนี้ก็จะวิ่งได้เหมือนเดิม อย่าลืมเอา get เอ ดี อาร์ ออกทุกครั้งนะครับ หรือก็ตอนกดเริ่มก็อย่าลืมติ๊กกลับไปทุกครั้งนะ ต้องติ๊กกลับทุกครั้งนะครับ ไม่ติ๊กนี้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ใช้แบบว่ายืนกับที่จริงๆอ่ะ ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ไม่ต้องติ๊ก เอ้ย อันนั้นก็ต้องติ๊ก เออ ติ๊กเหมือนกัน ต้องติ๊กทุกรอบ get เอ ดี อาร์ เอาใหม่ get เอ ดี อาร์ ต้องติ๊กทุกรอบในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นเอ่อเด้งบัตรนะครับ เด้งบัตรเนาะ เด้งบัตรเราก็จะเป็น แบบว่าลากโยนแล้วก็เด้งบัตรหนี ขอโทษครับ <coughs> ลากโยนแล้วเด้งบัตรหนีจะทำยังไงครับผม เราก็เอาแต่ติ๊กเป็น B อย่างเดียวเลยนะ ก็คือให้มัน buff อย่างเดียวไม่ต้องเก็บของไม่ต้องตีมอนไม่ต้องเช็คมอน เอา buff ไปที่ เอฟ สี่ นะครับตัวนี้ผมไม่มี buff นะครับ ยังไม่ได้ไปเรียนนะเอา buff ไปที่ เอฟ สี่ แล้วจะทำยังไงต่อไปก็คือ get เอ ดี อาร์ เรามี loop อยู่แล้วเมื่อกี้เนาะก็ get เอ ดี อาร์ ปุ๊บกดติ๊กคำว่า card ด้วยนะครับ ติ๊กคำว่า card นี่คือจะเด้งบัตรนะครับ แล้วก็เอาบัตรไว้ตามที่ผมตั้งเลยก็คือบัตรส้มอยู่ช่อง A บัตรฟ้าอยู่ช่อง S นะครับทุกคนแล้วกด Active ไปเลยนะครับ นี่อ่ามันก็จะทำงานนะครับผม ประมาณนี้ปึ๊บอันนี้ผมเซตให้วิ่งวนก่อนปึ๊บแล้วเด้งบัตรแล้วก็รอวินะครับไอ้ส่วนของการรอวิเนี่ยบางเซิร์ฟนะครับบัตรมันไม่ได้นับพร้อมกันสองใบแบบนี้ มันก็แบบว่าทำให้ไวกว่านี้ได้นะ อันนี้มันช้าหน่อยมันก็ต้องรอให้ delay บางคนคอมช้าบางคนคอมเร็วมันก็ต้องแล้วแต่ delay ของแต่ละคนนะอ่ะผมทีนี้นานไปไหมไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยไปลดเอาแล้วกัน แต่ทีนี้มันก็น่าจะพอดีกันเห็นไหมเด้งกลับมาปุ๊บก็จะไปอีกจุดหนึ่ง แต่ทีเนี้ย loop ที่สองอ่ะควรที่จะตั้งให้แบบว่าตอนเรามีแดงอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบบัตรหมด cooldown ไปนานๆก่อนดีกว่า ไม่งั้นมันจะไม่เด้งนะครับ เพราะว่าบัตรเซิร์ฟนี้ cooldown นาน นะก็ต้องลาก loop สองให้มันพอดีกับแบบว่าบัตรมัน cooldown แล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับลากเด้ง นะครับถ้ามันมี buff มันก็จะ buff นะเมื่อกี้ แต่นี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เอ่อ ผมไม่มี buff นะ มันก็เลยไม่ได้ buff นะครับ เวลาเด้งกลับไปมันก็จะ buff ก่อนอะไรประมาณนี้นะ มั้งนะ <laughs> เดี๋ยวส่วน logic ต่างๆตรงนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาไปแก้นะครับ ส่วนของเติมอาหารหมาน่าจะพูดไปแล้วมั้งหรือยังไม่ได้พูดวะผมพูดอีกทีแล้วกันนะ ก็คือถ้าเราใช้เติมอาหารหมาเราตั้งเปอร์เซ็นต์ที่มันเหลือก็คือตรงนี้เห็นไหมตอนนี้เหลือ เก้าสิบแปด สมมุตินะผมตั้งเป็นร้อยก็คือ เปอร์เซ็นต์เหลือร้อยแล้วก็เราก็จะใช้ เติมอาหารมันก็จะปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะหยิบขึ้นมาได้เห็นไหม แล้วก็หยิบนี่ขึ้นมาแล้วก็กดเปิดหมาให้เราก็จะเป็นการเติมอาหารหมาแล้วนะครับ แต่อันนี้คือผมไม่มีอาหารมันก็จะเช็คเองเลยประมาณนี้ นะครับผมในส่วนของนี้น่าจะจบไปนะครับผมกับการ กับการเด้งบัตรนะเด้งบัตร อ่ะกับการเด้งบัตรน่าจะจบแล้วนะครับ ในส่วนของลากโยนนะลากโยน เหมือนเดิมนะทุกคนลากโยนหรืออะไรก็แล้วแต่ พยายามให้ loop มันเยอะๆเอาไว้นะครับ มันจะได้เนียนด้วยแล้วก็จะได้แบบไม่วิ่งเป็นเส้นเดียวแบบเดิมๆเกินไปนะครับ ทุกคนประมาณนี้แล้วกัน นะครับ อ่ะอันนี้จบไปนะ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน เอาเป็นฟังก์ชันทำ quest อ้วนเองก่อนไหม ก็คือก่อนจะเปิดสตาร์ทอ่ะ มันจะ สมมุติเราเวลตัวเด็กใช่ไหมทุกคน ไอ้ตรงเนี้ยมันได้ไม่ถึง สามสิบ หรอก ไอ้ตรงเนี้ยมันได้ไม่ถึง สามสิบ มันได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเราก็ไปเลือกไอ้ตรงสักจุดแถวแถวไหนดี เออแถวแถวไอ้ตัวกิฟอะไรพวกเนี้ยที่มันอยู่ ไอ้ตัวนี้ยังใช้ในห้องไม่ได้นะ ผมยังไม่ได้ทำให้แบบว่ามันเด้งส้มออกมานะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักอนาคตจะทำให้แบบเวลในห้องได้อะไรพวกในห้องเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะได้ง่ายนะในการที่แบบว่าวิ่งตีวิ่งตีเนาะ หรืออาจจะเวลแถวๆนี้ให้มันเวลถึง สามสิบ ก่อน พอมันถึง สามสิบ ก็คือ level cap ที่ผมตั้งเอาไว้ในโปรแกรม ก็คือ สามสิบ นะทุกคน เราติ๊กอันนี้ไปปุ๊บอันนี้ผมเวลสามสิบสามนะ แล้วก็ต้องยังไม่รับ quest นะครับ quest ต้องไม่มีนะ โอเค กด get addr area สมมุติเราใช้แบบตีอยู่เป็นวงแถวๆนี้อยู่แล้ว แล้วแบบเวลมันถึง สามสิบ พอดี มันก็จะวิ่งไปรับ quest เอง เป็นยังไง เดี๋ยว ให้ดูก่อนเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้เหมือนถ้าเราแบบบอททั่วไปเลย กดสตาร์ทไป สมมติเราตีอยู่เนี้ยโอ้เวลจะ สามสิบ แล้วปุ๊บ โปรแกรมทำไงเช็คเลเวลสามสิบ แล้วไปรับ quest เห็นไหมขึ้นมาละ จะมีขึ้นมาบอกนะครับ ก็คือเวลสามสิบ แล้วไปรับ quest ก็คือรอมันวิ่งไป ทีนี้มันก็จะวิ่งไปนะครับ วิ่งไปไอตัวนี้วิ่งไปดูแล้วกัน อย่าเด้งเขียว โอเค โอเค รอด ปกติ ผม test หลายรอบมากแม่งเด้งเขียวบ่อย เพราะการนี่มันยากอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วต่อไปมันจะไปจุดไหน มันก็จะมาจุดที่ ที่คิดว่ามีอ้วนอ่ะ ที่ผม ที่ผมคิดว่าผมมันมีอ้วน เดี๋ยวในอนาคตอาจจะให้เลือกจุดกันเองนะ แต่ตอนนี้ใช้จุดที่ผมเซตให้ไว้ก่อนนะ ก็คือเป็นจุดประมาณตรงหน้า หน้าโกบอลตรงนี้แหละนะครับ ก็จะมี มันก็จะยืนแบบว่าเป็น area ค่อยไล่ตีไปทีละตัวทีละตัวไม่ลากวนมาตีนะ ก็คือค่อยๆไล่ตีไล่ตีไล่ตีนะครับ อ่ะ มาถึงจุดปุ๊บ มันก็จะตีตรงจุดนี้ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยเราทำ quest ขอโทษครับ ซึ่งมันจะช่วยเราทำ quest ของอ้วนนะครับ ก็คือครบสิบตัวเดี๋ยวเราเราก็มาเช็คเองอยู่แล้ว ในส่วนตรงนั้นมันก็แบบว่าช่วยให้เรารับ quest อะไรอย่างเงี้ย มันก็สะดวกแก่ตอนตอนรับ quest นั่นแหละที่ผมหมายถึงนะครับ อืม เพราะว่า quest นี้มันจะ active อ่ามัน active เองในตอนที่แบบมันเสร็จหรืออะไรมันก็จะครบของมันเองเนาะเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยใช่ไหมในอันนี้ก็จะอาจจะง่ายขึ้นแหละ หรืออาจจะแบบไม่ชอบยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์บอกกันได้นะ บอกกันได้แนะนำกันได้นะครับทุกคน ประมาณนี้ในส่วนของการรับ quest เองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จบไปนะ รับ quest เองสำหรับอ้วนนะครับ ใครมี quest อันไหนอยากให้ผมทำแบบว่าให้มันทำ auto บอกได้นะครับ มันต้องทำไป <laughs> มันต้องทำทีละ quest นะครับทุกคน เออ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้จนเป็นมันเวลไปถึงนู่นเลย ยาวๆให้มันแบบปล่อยเวลเองเลยนะครับ หลังจากทำ quest นี้เสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วไปตรงไหนต่อ ก็จะทำให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะนานนิดนึงนะครับ ในส่วนของตรงนั้น อ่ะ จุดบอทตรงนี้จบไปสำหรับทำ quest เองนะครับ ทุกคนจบไปนะ ส่วนเรื่องเก็บเก็บของเรื่อง จี เอ็ม เรื่องอะไรเนี้ยเดี๋ยว อันนั้นน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะการการแจ้ง จี เอ็ม แจ้งเตือน จี เอ็ม ก็ไม่ค่อยมีผลแล้วล่ะ ตอนนี้ จี เอ็ม มันก็รู้มากกันแล้วนะ มันก็ไม่ได้มีที่ผมเจ้าเดียวที่ทำเหมือนแต่ก่อนนะครับ มันก็เขาเขาก็เขาเรียกว่าไง มันก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เออ ตอนนี้ของผมอาจจะยังไม่ครบสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีเติมหมาเติมอะไร อนาคตตอนนี้จะทำขายของเองแล้วนะ แต่พูดไว้ก่อนนะ ขายของเองผมจะไม่ต้องกำหนดของนะครับ ไม่ต้องกำหนดของที่อยากจะขาย อาจจะขาย อาจจะขายไปแล้วโดนแล่นะครับ ของผมอ่ะ ผม ผมไม่ได้เก่งขนาดที่แบบว่ามันระบุของว่าแบบจะขายอันนี้ไม่ขายอันนี้ได้นะครับ ผมอาจจะแบบว่า อ่ะ สมมุติใช่ไหมเรามีแร่ดักอยู่ข้างบน สมมติเป้คุณเต็มแบบเป้ใหญ่มากนะครับ เป้ใหญ่มาก ผมจะทำให้ไม่ขายสามแถวบนนะครับ แล้วก็จะมาขายแบบแถวล่างทิ้งนะครับ อะไรประมาณนี้ ทุกคนอาจจะแบบ อ่ะสมมุตินะ สมมุตินะ ช่องเต็มปุ๊บใช่ไหมสามแถวบนเนี้ยอาจจะไม่ขาย จะไม่ขายสามแถวบนตรงนี้ จะไปขายข้างล่างลงไป อะไรอย่างเงี้ย ลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้นะครับ จนถึงช่องล่างสุดก็คือเรียงช่องกันกันดีๆอ่ะ <laughs> เรียงช่องกันดีๆแค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นมันก็จะขายทุกช่องให้เองเลยนะครับกันธาตุกันเทิดอะไรเราอยากกำหนดว่าขายแถวไหนเดี๋ยวผมจะให้เป็นกำหนดอย่างนั้นดีกว่าเอาไหมก็คือสักห้าแถวบนหกแถวบนที่แบบจะไม่ขายขายแถวล่างๆลงไปอะไรอย่างนี้อย่างเดียวพอเนาะเอออาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับในอนาคตนะก็เดี๋ยวจะเพิ่มเข้ามาให้นะครับขายของเองราคาไม่เพิ่มราคาเท่าเดิมนะครับราคาเท่าเดิมเลยก็คือตอนนี้จะเป็นร้อยห้าสิบเอ่ออาทิตย์ละร้อยห้าสิบก็คือเจ็ดวันนะครับแต่ผมอะให้เกินตลอดนะให้เป็นแปดวันเก้าวันตลอดใครที่เช่ามาตลอดจะรู้กันนะครับเจ็ดวันร้อยห้าสิบนะครับสิบห้าวันเท่าไหร่วะสิบห้าวันสองร้อยหกสิบแล้วก็หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนห้าร้อยเออหนึ่งเดือนห้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโปรนะครับโปรหัวจ่ายนี่เดี๋ยวเราจะมีโปรหัวจ่ายนะครับสำหรับสำหรับไอ้นี่เราบอทของเราโปรหัวจ่ายนะใครที่แบบว่าเช่าเผื่อเพื่อนเช่าอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยกันเลยจบนะจบโอเคสำหรับจุดนี้จบไปนะครับการรับ quest นะที่ทำ quest เสร็จยังเนี่ยตีมาสักพักแล้วเนี่ยเก้าตัวละมันก็จะติดจุดนี้แหละนะครับจุดตรงนี้แหละแค่นั้นเองอ๋อเหลืออีกหนึ่งฟังก์ชันทุกคนเหลือหนึ่งฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนนะอ่ะ quest เสร็จเรียบร้อยมันก็จะหยุดตรงนี้เองก็ก็มันจะตีตรงนี้ไปจนกว่าเราจะมาดูจอเออประมาณนั้นแหละนะครับผมโอเคจบตรงนี้ไปนะครับต่อไปเป็นจุด sync จอนะฮะเดี๋ยวเราเอาตัวนี้เป็นจอหลักแล้วกันเนาะ sync จอคืออะไรคือทำงานพร้อมกันหลายๆจอนะครับเอาไว้บอทอย่างอื่นนะไอ้บอทไอ้บอททำ quest เองอะไรพวกนี้อย่าไปใช้ sync จอนะไม่งั้นพังเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแตกนะครับผมยังไม่ได้ทำให้มัน active กับตรงนั้นด้วยนะครับยังนะ sync จอนะครับผมทำยังไงก็นี่สมมุติอันนี้คือจอหลักเราก็ไม่ต้องเลือกนะครับเราเลือกจอเห็นไหมสองเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ก็คือจอที่สองแล้วกดเริ่มทำงานติ๊กออก skill ด้วยจะถ้าจะให้มัน skill เหมือนเรานี่ฮะทีนี้มันก็จะวิ่งตามแล้วกดใช้บอร์ดก็จะใช้ตามนะครับอ่ะตีตีเหมือนกันเห็นไหมตีเหมือนกันดึงเมาส์ได้เหมือนคนเล่นเลยดึงไปเลยนะครับดึงไปเลยอย่าเพิ่มระยะห่างหน่อยนี่ห่างกันสักนิดนึงไม่ต้องติดกันเกินไปอะไรประมาณนี้เอาไปใช้เล่นไฟฟ้าเท่จัดนะครับอย่าไปหาทำนะโดนแบน <laughs> นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะเล่นวงเล่นวอลก็น่าจะโอเคแหละผิวหน่อยแต่มันก็อยู่ที่ระยะ skill นะกะกะกันดีๆนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าจะบอทเราก็เป็นที่จอหลักจอเดียวเลยก็คือจอ Mirror เอส เอ็ม ที นะจอหลักอ่ะแล้วก็แบบอ่ะ Area Start จอเดียวไปเลยอีกจอหนึ่งมันก็จะทำตามแล้วก็เสร็จง่ายอย่างนี้ก็แบบถ้าแบบจะฟาร์มทิ้งไว้จะอะไรเป็นจุดเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยจุดเดียวไปเลยสองตัวจุดเดียวก็แบบนี้เลยได้เลยนะครับ sync จอแล้วก็ทำไปได้เลยนะครับประมาณนี้นะส่วนการกดเกิดเออลืมพูดเดี๋ยวไม่พูดไม่ได้นะครับต้องดูนะครับว่าเรามีสร้อยหรือเปล่าถ้าเรามีสร้อยปุ๊บ ถ้าเรามีสร้อยเราก็ติ๊กไปเลยนะครับผมว่ากด no คือไม่มีสร้อย กด yes คือมีสร้อยนะครับ ถ้ากด no ก็คือมันจะไปเกิดที่จุดเกิดแล้วก็จะเด้งฟ้ากลับมานะครับผม แต่ถ้าเรามีสร้อยเรากด yes มันก็จะแบบกดเกิดให้เองไม่ต้องรอวินะครับประมาณนี้ อ่ะเป็นยังไง ตายสักทีหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะให้ดูกัน เซตได้อย่างเดียวนะ เปลี่ยนไม่ได้นะ ผมยังไม่ทำให้มันเปลี่ยนได้ก็คือถ้ามีสร้อยก็คือเซตมีสร้อยไปเลย ถ้าไม่มีสร้อยก็คือเซตไม่มีสร้อย แต่ถ้าเซตไปแล้วปุ๊บ ปิดโปรแกรมเปิดใหม่แล้วก็มาทำเอาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตอาจจะทำให้เปลี่ยนระหว่างทางได้เห็นไหมกดเกิดเอง หรือเปลี่ยนได้อยู่เลยวะ ไม่แน่ใจเรากด no สิแบบไม่มีสร้อยถอด เปลี่ยนได้เลยไหมลองดู อันไหนไม่แน่ใจลองลองก่อนได้นะครับ ทุกคนลองลองเองได้นะ อ่ะอันนี้เปลี่ยนแล้วเป็นไง อ่ากดเกิด ดูซิว่าจะกดเกิดได้จริงเปล่า แล้วจะเด้งฟ้ากลับมาไหม อ่าวน เนี่ยมันจะเป็นบั๊กงี้แหละทุกคนมันก็จะเป็นบั๊กงี้แหละ ถ้าเราไม่ไม่รีโปรแกรมทิ้งนะ เห็นไหมมันก็จะอ่านอ่านโค้ดแบบสับไปสับมามันก็เลยเออนะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันไม่เออเหมือนผมนะ เพราะตอนนี้มันน่าจะเออเหมือนผมนะ ปึ๊บ เด้งฟ้ากลับไหม อ่า เด้งฟ้ากลับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ้าวไอจอนี้เด้งตามด้วยเพราะเรา sync จอให้อยู่ มันก็จะนับนับช่องตามเรานะ เปิด กดฟ้ากดส้มตามกันเลย ประมาณนี้นะครับทุกคน น่าจะครบจบทุกอย่างนะ เหลืออันนี้เป็น Discord นะครับ webhook อะไรพวกนี้เด้งบัตรอะไรเงี้ย เราก็จะได้ชื่อคนที่อยู่ใน map นะครับผมถ้าชื่อพวกสมมุติไอชื่อเนี้ยมันไม่ใช่ จี เอ็ม หรอก ใช่ไหมแต่เราติ๊กโชว์ จี เอ็ม ไว้แล้วมันกดออกเกมไว้เนี่ย ถ้า จี เอ็ม มาในระยะมันก็จะออกเอง หรือมันจะมาในระยะมันก็จะแจ้งเตือนถ้าเราติ๊กติ๊กแจ้งเตือน หรือกดเด้งบัตรถ้ามันมาในระยะปุ๊บมันก็จะเด้งบัตรหนีไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มสักชื่อหนึ่งพวกนี้ปุ๊บเด้งบัตรไหมอ่ะเด้งบัตรแล้วแจ้งเตือนมาที่ Discord ของเราเลยนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ แจ้งเตือนเข้ามาหา Discord ว่ายังไงเอ่ยดูซิ webhook เป็นยังไง เออ แล้วถ่ายจอมาด้วยประมาณนี้นะครับผมเจอตัวที่เรา detect เอาไว้คือตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย ที่จอไหนจอนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับการแนะนำใช้โปรแกรมนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะถ้าเรา sync จอไว้กดเด้งบัตรก็มาหาด้วยกันแล้ว อยู่ไหนเนี่ยเห็นไหมก็จะวิ่งมาหากันนี่ sync จอประมาณนี้ โอเค ส่วนเรื่องของ ซี อี ที่เซิร์ฟอผมยังไม่ได้ทำให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นเลยนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อย แต่ว่าทันเปิดซีซั่นแน่นอน เพราะตอนนี้แม่งปิดบ่อยมาก <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของ ซี อี เนี่ยมันจะอัปเดต auto อยู่ละนะครับ ปิดเปิด patch อะไรมาก็สามารถใช้ได้ต่อนะสำหรับ ซี อี ตอนนี้อะไรใช้ได้บ้างนะ เดี๋ยวผมสาธยายให้ฟังนะกันนะ ที่ใช้ได้คือตีเร็วแบบธรรมดาคือ Attack Speed แบบธรรมดานะ ที่มันใช้ได้จอไหนวะเนี่ย อ่ะเราปรับไปเยอะเนี่ย จอไหนจอนี้เออนี่นี่นี่เห็นไหมมันก็ใช้ได้นะ อ่ะแล้วก็ปรับคืน สี่พันแปด ไอ้พวก cut skill น่าจะไม่ได้ <coughs> แล้วก็ anti chat อ่ะ anti chat ได้พวกนี้น่าจะได้หมดนะ anti chat box chat box ก็น่าจะได้ด้วยอ่าไม่ได้โอเค chat box ยังไม่ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเอามาใส่ให้นะไอ้พวกนี้ ประมาณนี้เนาะแล้วก็โดนโดนใช้ได้ เอช พี Freeze ใช้ได้แล้วเพราะว่าเหมือนเซิร์ฟมันแก้ Super Pot ใช้ได้แล้ว เนี่ยประมาณนี้ที่ใช้ได้ เอ แอล อี นะครับตีไกลยังไม่ได้นะตีไกลผมยังไม่ได้ทำเฉยๆละจริงๆมันใช้ได้แหละ แอล อี นะใช้ได้แล้วก็คือตีกว้างอันนี้ เห็นไหมตีกว้างใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรละแล้วก็หมดละ พี เค on พี เค on อ่ะต้องทำใหม่ไอ้พวกนี้ ตอนนี้อาจจะเจ๊งกระบงไปหลายส่วนอยู่เพราะมันคนละเซิร์ฟเนาะ wallhack มองรู้มองรู้มองรู้ได้ไหมวะ มองรู้น่าจะได้มั้งเนี่ย ได้วะ <coughs> ได้เดี๋ยวเออมองรู้เออเห็นไหมที่มีชื่อที่มันขึ้นมาเออมองทะลุได้โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้หมดแล้วมั้งฟังก์ชันทั้งหมดของที่เรามีตอนนี้นะครับน่าจะหมดละ น่าจะหมดแล้วนะ เออน่าจะหมดละ โอเค หมด ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับไม่เข้าใจตรงไหนย้อนดูก่อนนะย้อนดูก่อนบางทีทักมาถามเนี่ยผมอาจจะ อาจจะตอบช้านิดนึงถ้าทักมาหาผมเองอะผมไม่ค่อยตอบหรอกต้องหาทักหาน้องอีกคนหนึ่งคือคนนี้นะครับถ้าใครเช่าบอทหรืออะไรเนี่ยทักหาคนนี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่นะ อาร์ บี แซด นะน้องน้องคนนี้จะจะคอย จะคอยตอบให้นะครับทุกคนจะคอยตอบจะคอยคุณอยากได้คีย์อะไรอะไรเงี้ย ก็จะจัดการให้หมดเลยนะครับสำหรับ อาร์ บี แซด นะครับคนนี้เท่านั้นนะตอนนี้มีคนเดียวนะที่ช่วยผมขายนะครับที่ช่วยผมปล่อยคีย์นะครับผมมีคนเดียวเลยนะครับประมาณนี้เนาะ จบไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับยาวมากก็จะพยายามตัดให้มันสั้นนะ อ่ะแนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ การใช้งานบอทแรนอในตอนนี้นะครับฟังก์ชันทั้งหมดครบจบในคลิปเดียวสอนใช้ทุกอย่าง ครบนะครับไม่เข้าใจส่วนไหนคอมเมนต์ไว้ได้ไม่เข้าใจส่วนไหนมาถามใน Discord นะครับ มาถามใน Discord ตรงช่องสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับน้องๆจะรอตอบ นะครับผม อัปเดตได้แล้วเนี่ยอันนี้เพิ่งอัปเดตเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาสนใจโปรแกรมเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมจะพัฒนาโปรแกรมให้มันดีขึ้น มากกว่าเดิมนะครับพยายามหาทุกอย่างเอามาใส่ให้ เต็มที่นะครับนี่ผมไปเรียนด้วยตัวเองเพิ่มมาเนี่ยในการเติมอาหารในการรับ quest อะไรต่างๆนะครับอีกสักหน่อยเจอจ้า เออเดี๋ยวค่อย spoil ทีหลังแล้วกันเนาะประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับผม